แฟนๆจอดอ Just Do It ห้ามพลาด สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ ฟินถึงใจกับ Deadpool and Wolverine ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium presented by C two ที่ SF Cinema
You really are God's perfect idiot, aren't you?
The answer is yes. Let's count them down.
ย้อนกลับไปในปี สองพันสิบหก ไม่มีใครคิดไม่มีใครคาดว่าหนังซูเปอร์ฮีโร่ปลายแถว ที่เข้าฉายในวันวาเลนไทน์จะกลายเป็นปรากฏการณ์ฮิตสนั่นวงการ ใช่ครับ เรากำลังพูดถึง Deadpool
Shit. Did I leave the stove on?
หนังฉายเดี่ยวของฮีโร่ฝีปากแซบที่แม้แต่สตูดิโอยังหวั่นใจ ว่าตัวละครเจ็บได้ตายไม่เป็น ยิงคนอื่นอยู่เห็นเห็นก็ยังหันมาคุยกับชาวบ้าน จะมีอนาคตในวงการซูเปอร์ฮีโร่
Whose balls did I have to fondle to get my very own movie? I can't tell you, but it does rhyme with pulverine.
จากหนังสั้นคอนเซปต์ ซี จี เน้นๆ ที่ใครเห็นก็ว่าเกิด แต่ดันโดนคุมกำเนิดด้วยสตูดิโอ สู่ปรากฏการณ์คลิปหลุดว่อนเน็ต เอ้ย เดี๋ยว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 ไม่ไม่ใช่คลิปแบบนั้น อ่า อันนี้แหละ ถึงจะไม่เคยได้รู้ว่าใครเป็นคนปล่อย แต่ก็เกิดเป็นกระแสปากต่อปากจากแฟนๆ แรงจนค่ายหนัง twentieth Century Fox เขาต้องยอมใจ ไฟเขียวให้ได้ฉายแสง แม้ตัวหนังจะเป็นเรท R โป๊ก็มี เลือดก็สาด คำหยาบก็แยะ
What the shit biscuit?
รวมทุกสิ่งที่สตูดิโอคิดว่าขวางทางทำกิน แต่ Deadpool แหกทุกคำสบประมาทคำชมก็มาก รายได้ก็มหาศาล ขึ้นแท่นหนัง X-Men ที่ทำเงินสูงสุดตลอดกาล เส้นทางของ Deadpool ในโลกภาพยนตร์เหมือนจะสวยหรู หนังภาคต่อที่ตามออกมาในปี สองพันสิบแปด ก็ยังคงกวาดความสำเร็จเป็นหนังฮิตติดชาร์ต แต่ถ้าย้อนกลับไปดูสถานการณ์ของ X-Men ในตอนนั้น เรียกได้ว่าพวกผองเริ่มลงไปนอนกองอยู่กับพื้น X-Men Dark Phoenix ปิดตำนานมนุษย์เหนือโลกในแบบที่เละไม่เป็นท่า หลังยักษ์ใหญ่ Walt Disney ประกาศซื้อกิจการของ twentieth Century Fox ส่งผลให้เหล่าตัวละคร X-Men เตรียมกลับสู่บ้าน MCU แต่ถึงกี่โมงบอกด้วยนะ อ๋อ นี่ไงมาแล้ว คนสองคน อืม โอเค แต่เพราะจักรวาลหนังนั้นแสนใหญ่โต แถมยังมีเส้นเรื่องที่ถูกวางไว้ก่อนหน้า แฟนหนัง X-Men เลยได้แต่รอ รอ แล้วก็รอ สถานการณ์ที่เปลี่ยนไปแบบเฉียบพลันในตอนนั้น ถึงขนาดทำให้ไรอัน เรย์โนลส์ต้องออกมายอมรับว่าเขาเองก็ไม่รู้ว่าจะได้กลับมาสวมหน้ากากเดดพูลอีกเมื่อไหร่ หลังดิสนีย์วางจุดยืนชัดเจนว่าพวกเขาอยากนำเสนอ X-Men ในทิศทางใหม่ของตัวเอง การรีเซ็ตจักรวาลคือสิ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ถ้าเปรียบช่วงนั้นเป็นหนัง ก็คงเหมือนช่วงที่ตัวละครเอกของเราสูญเสียทุกสิ่ง ได้แต่นั่งจ๋อยทำตาละห้อย หันไปทางไหนก็มีแต่ความหมดอาลัยตายอยาก ท่ามกลางชะตากรรมติดลบ ไรอัน เรย์โนลส์ถูกเรียกตัวโดยบอสใหญ่ เควิน ไฟกี ให้เข้าไปพูดคุยถึงอนาคตของเดดพูลในบ้าน MCU ไรอันไม่รอช้า รีบคว้าโอกาส และขายไอเดียสุดบ้าบิ่น ที่เขาชงไว้นานแสนนาน
Don't scratch. Just cleaning up the timelines.
Oh.
ไรอันอยากจับคู่นักฆ่าปากแจ๋วกับตำนานฮีโร่ขวัญใจมหาชน
Captain Deadpool.
เฮ้ย ไม่ใช่ เอาใหม่ ไรอันอยากจับคู่เดดพูลกับวูล์ฟเวอรีนสุดยอดคู่ปรับระดับแค้นฝังหุ่นที่ต่างเคยอับอายกับการโคจรมาพบกันใน X-Men Origin Wolverine
Time out! Time out! Cat, got bad guy blood right in my open eye.
เชื่อว่าไอเดียนี้โปรดิวเซอร์คนไหนได้ยินก็ต้องหูผึ่ง แต่ไม่ใช่สำหรับเควินไฟกีที่เขาเลือก say no นี่รู้ไว้ก่อนดูหรือวิบากกรรมวะเนี่ย
So dark! You sure you're not from the D C universe?
ไม่ใช่ว่าบอสใหญ่เขาไม่มีวิสัยทัศน์ แต่ประธานของ Marvel Studio คนนี้ เขาอยู่เบื้องหลังการปลูกปั้น วางรากฐานจักรวาล MCU มานานเกือบสองทศวรรษ เขาไม่ทำอะไรที่ไร้เหตุผล โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อวูล์ฟเวอรีนได้ปิดตำนาน ตายอย่างสมศักดิ์ศรีไปแล้วในโลแกน แถมย้อนกลับไปไกลกว่านั้น เควินไฟกีเขาก็เป็นคนแนะนำเจ้าของบทอย่างฮิวจ์ แจ็คแมนให้แขวนกรงเล็บไปพร้อมกับหนังเรื่องนั้น
Does that mean nothing to you?
Uh, yeah. Yeah, it means nothing to me.
ถึงในหนังจะซัดกันแทบตาย แต่สุดท้ายชีวิตนอกจอของฮิวและไรอันสองคนนี้เป็นเพื่อนซี้กันมานาน แถมยังพ่วงมาด้วยเพื่อนสนิทอีกคนอย่างชอนเลวีผู้กำกับหนังสายอารมณ์ดี ที่ต่างเคยร่วมงานกับทั้งคู่มาแล้ว ทั้งในหนังสังเวียนกำปั้นเหล็ก Real Steel และหนัง เอ็น พี ซี ขอเป็นฮีโร่ Free Guy
We're doing great.
ชอนรู้ดีว่าไรอัน passion กับ Deadpool มากแค่ไหน ในขณะที่ฮิวจ์เขาก็คิดอยู่เสมอ ว่าต้องมีสักครั้งหนึ่งในชีวิต ที่พวกเขาสามคนต้องได้ทำหนังร่วมกัน และแล้วพลังแห่งมิตรภาพก็ทำให้เราได้เห็น สิ่งที่ไม่คิดว่าชีวิตนี้จะได้เห็น
Hey, Hugh, you want to play Wolverine one more time?
Yeah, sure, Ryan.
สามเพื่อนซี้เกี่ยวก้อยร่วมทีมกัน พัฒนาโปรเจกต์หนัง Deadpool and Wolverine แล้วนำไปเสนอกับ Marvel Studio อีกหน พร้อมกับการันตีว่าหนังเรื่องนี้ จะไม่ทำลายบทสรุปอันเป็นตำนานของโลแกน Wolverine คนนั้นตายไปแล้วตายจริงๆ แต่พวกเขาเลือกจะเล่นสนุกกับความเป็นไปได้มากมายไม่รู้จบของ Multiverse คอนเซปต์ทะลุมิติหลากจักรวาล ที่เคยทำให้เราได้เห็นสไปเดอร์แมนทั้ง สาม คน รวมกันเป็นหนึ่งเดียวใน No Way Home หรือจะเป็นมิสเตอร์สปาเกตตีใน Multiverse of Madness อัจฉริยะจริง ๆ ในขณะที่สถานการณ์ของ MCU อยู่ในช่วงไม่สู้ดี จากแฟรนไชส์ที่ทำอะไรก็ปัง เริ่มพังไม่เป็นท่า ถึงขนาดที่สตูดิโอต้องจัดตารางฉายหนังใหม่ทั้งหมด จนทำให้ปี สองพันยี่สิบสี่ Deadpool and Wolverine กลายเป็นหนังฉายโรงเรื่องเดียวของปี
You mind putting your mask back on?
Super hard to eat while I'm wearing it.
It's super hard to eat when you're not.
สถานะของฮีโร่ที่รู้ตัวดีว่ามีชีวิตอยู่ในหนัง เลยถูกอัพเวลใหม่ให้กลายเป็นศาสดา
I am Marvel Jesus.
แถมภารกิจที่เขามีไม่ใช่แค่การกอบกู้จักรวาลที่ใกล้ล่มสลาย แต่ยังต้องกอบกู้ศรัทธาของแฟนๆ
Your little cinematic universe is about to change forever. I'm the luckiest man alive.
Wade Wilson?
เมื่อเวดวิลสันที่วางมือไปแล้วกับการเป็นฮีโร่ถูกจับตัวโดยเหล่าตำรวจเวลา TVA เขาถูกยื่นข้อเสนอให้รวมจอยสู่ไทม์ไลน์ศักดิ์สิทธิ์กลายเป็นส่วนหนึ่งของจักรวาลฮีโร่ที่เขาบูชา
This is your chance to be a hero among heroes.
แต่ทว่าเวดต้องแลกด้วยการทำหนึ่งภารกิจที่มีอะไรบางสิ่ง และอะไรบางอย่างเกี่ยวโยงกับโคตรตำนานอย่างวูล์ฟเวอรีน
Hi, Peanut. I'm gonna need you to come with me right now.
เกิดเป็นปฏิบัติการแพ็คคู่กู้ความวิบัติ ออกผจญภัยใน The Void แดนร้างที่เต็มไปด้วยเศษซากจักรวาลที่ล่มสลาย เผชิญหน้ากับแคสซันดราโนวาวายร้ายอัจฉริยะพลังจิต ที่แกร่งกล้าเทียบเท่ากับ Professor X
Want to talk about what's haunting you, or should we wait for a third act flashback?
Uh, go fuck yourself.
ที่เราว่ามานี้ยังไม่ถึงครึ่งเรื่องด้วยซ้ำทางมาเวลเขาเก็บทุกอย่างไว้เป็นความลับสุดยอด แต่นอกเรื่องนิดนึง ผมโชคดีมากเขาให้ผมดูก่อนแล้วแล้ว โอ้โหเชี่ยสามสิบนาทีแรกของหนังโคตรสุดอออยากดูต่อแล้ว เควินไฟกีที่เคยปฏิเสธหนังในวันนั้น ไม่เพียงแค่อนุมัติไฟเขียว แต่เขายังยอมแหกขนบธรรมเนียมของ Marvel Studios ในการสร้างหนังเรท R มอบอิสระเต็มที่ให้แก่ผู้สร้าง เพื่อรักษาทุกเสน่ห์ที่ทำให้เดดพูลเป็นเดดพูลมุกจันไรก็มี
Pegging isn't new for me, friendo, but it is for Disney.
ฉากแอคชั่นเลือดสาดก็มา อยากจะเอาใครมาจอยก็จัดได้เลยตามใจ
God, I love this part.
เหล่าคนตาดีก็น่าจะเห็นจากตัวอย่างมาแล้ว ว่าเหล่าวายร้าย X-Men รุ่น โอ จี โผล่กันมาแบบแน่นจอ แต่ไฟกีเขาก็มีข้อแม้อยู่อย่าง ว่าอย่าเล่นมุกซิดยาก็พอ
What about Bolivian marching powder?
They know all the slang terms. They have a list.
Even snowboarding?
Even disco dust.
White girl interrupted?
Even Forrest Bump.
Do you want to build a snowman?
Yes! But I can't.
และไหนๆก็กลับมาทั้งที หนังเรื่องนี้พร้อมสานฝัน ยี่สิบสี่ ปี ที่ทุกคนรอคอยกับการได้เห็นวูล์ฟเวอรีนในชุดสีเหลืองน้ำเงิน ตรงตาม comics ใครเห็นก็ใจสั่น น้ำเดินกันทั่วหน้า
I am soaking wet right now.
เป็นการการันตีว่าครั้งนี้ อะไรที่คุณไม่เคยได้เห็น หนังเรื่องนี้คุณจะได้เห็น แม้แต่เดดพูลก็ไม่ได้มาแค่หนึ่งเดียว แต่เขาจะเอาใครมา ต้องขอเก็บไว้เป็นเซอร์ไพรส์
Baby girl is coming with us.
No, she's not.
Oh, yeah. You and me, a team.
Why would I go with you?
I could tell you have a sort of don't get too close, I'll only break your heart vibe going here. Deadpool and Wolverine. Can you imagine the fun?
Shut up.
Oh my God. Let's fucking go!
Let's fucking go.
Oh, almost done.
Almost done what?
Getting my knife out of your buttocks, you pervert! Get your mind out of my pants!
Deadpool and Wolverine พุธที่ สิบสี่ กรกฎาคม ในโรงภาพยนตร์ นำทีมให้เสียงพากย์ไทย โดยสองยอดตำนานน้าติ่งสุภาพ และน้าโอ๊ตจักริดดิสนีย์จัดให้ไปตำกันได้เลย ส่วนแกะตัวอย่างกัปตันเนี่ย เดี๋ยวตามมานะจ๊ะ ทำคลิปนี้กันอยู่ไง แฟนๆ จอดอ Just Do It ดู Deadpool and Wolverine ให้มันถึงใจ ต้องดูในโรง Sigma CineStadium Presented by ซี ทู พิเศษ สมาชิก เอส เอฟ Plus ซื้อบัตรชมภาพยนตร์ในโรง Sigma CineStadium Presented by ซี ทู ทุกที่นั่งรับไปเลย มินิโปสเตอร์ ลิขสิทธิ์แท้จากภาพยนตร์จำนวนหนึ่งใบ มีให้สะสมถึงสองแบบ สัมผัสประสบการณ์ชมภาพยนตร์ที่สมบูรณ์แบบในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium Presented by C two เป็นส่วนหนึ่งของทุกความอลังการ ด้วยระบบเสียงที่ดีที่สุดในโลกภาพยนตร์ Dolby Atmos ทันสมัยด้วยลำโพงเหนือศีรษะกว่า หกสิบสี่ ตัว ได้ยินทุกรายละเอียด ตระการตาด้วยระบบภาพดิจิทัล Cinema โฟร์ เค ให้ภาพคมชัดถึงขีดสุด บนจอภาพแบบ Giant Screen ตื่นตะลึงเต็มตา พร้อมการออกแบบที่นั่งแบบ Stadium Seat นั่งตรงไหนก็ชัดเจนสุดๆ สัมผัสสุดยอดประสบการณ์ในโรงภาพยนตร์ Sigma CineStadium Presented by C two พิเศษที่ SF เท่านั้น สมาชิก SF Plus ซื้อตั๋วหนัง Deadpool and Wolverine ทุกที่นั่งรับทันที SF Plus Collectible Ticket จัดเต็มความพรีเมียม มีให้สะสมถึง แปด แบบ มีครบทั้ง artwork สุดเท่และ fan art แบบไทยๆ ไม่ธรรมดา ดูแล้วต้องดูอีก ของแบบนี้ต้องจัดให้ครบ ที่โรงภาพยนตร์ในเครือ SF ทุกสาขา ก่อนจากกันไป บอกพวกเราหน่อยครับว่า คุณคิดว่าศาสดาจะกู้ศรัทธาแฟนมาเวลได้หรือไม่ ถ้าคุณรักมาเวลก็อย่าลืมกด sub กดแชร์ กดไลค์ และกดปุ่มแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อไม่ให้พลาดหลากคอนเทนต์สุด exclusive เจาะลึกถึงหนัง มันกว่าใคร ที่เดียวที่จอดอ Just do it พิมพ์จารีตภาษาอังกฤษ ส่วนดูภาษาไทย